สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Earth ETC ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมา sharing นะครับ รูปแบบท่าเทรดสไตล์เทรดกลับตัวปังๆ ห้า รูปแบบจะเป็นยังไงบ้าง ระดับความแม่นของแต่ละรูปแบบจะเป็นแค่ไหน วันนี้เราได้รู้กันเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูรูปแบบที่ หนึ่ง ก่อน รูปแบบที่หนึ่งเนี่ย เราจะเรียก pattern นี้ว่าการเกิด สาม ดี หรือว่า T-Dive นะครับ T-Dive หน้าตาเป็นยังไง T-Dive หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ สมมุติว่าราคาเนี่ยมีการทำ new low แบบนี้มาเรื่อยๆ แล้วราคาเนี่ยมีการชนรูปแบบของตัว trend line ที่เราตีไว้ด้านล่างนะครับ เหมือนจะเป็นแนวรับเส้นเฉียงเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัว oscillator เนี่ยมีสัญญาณสัญญาณ divergence ไม่ใช่สันดานนะ สัญญาณ divergence เนี่ย เออเราจะมองว่าไอ้ตัวเนี้ยมีโอกาสที่จะมีการกลับตัวสูง เราเรียก pattern นี้ว่าการเกิด สาม ดี ซึ่ง reflect ของการเกิด pattern นี้คือราคามีโอกาสที่จะกลับตัวไปถึงบริเวณโซน แปดสิบแปดจุดหก ของชุด high ก่อนหน้าได้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะขึ้นไปถึงระดับโซนนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ตัวของการเกิด T-Dive เนี่ยสามารถเกิดได้ทั้งฝั่ง buy แล้วก็สามารถเกิดได้ทั้งฝั่ง sell อ่ะเราลองมาดูฝั่ง sell บ้าง ฝั่ง sell เนี่ยราคาก็จะมีการเคลื่อนที่ในรูปแบบของพฤติกรรมราคาที่มีการค่อยๆขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอ่อราคาเนี่ยเกิด สาม ดี ตรงนี้นะครับ และเอฟเฟกของราคาก็คือ rebound ลงมานะครับ ในระดับ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของแนวที่เป็นชุดของการเริ่มต้นรูปแบบการเกิด สาม ดี นั่นเองนะครับอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างของการเกิด สาม ดี คู่นี้กันนะครับ คู่นี้นะครับก็คือ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะ เราลองสังเกตดูไหมครับว่าอันเนี้ยมันคือลักษณะของการเกิดรูปแบบ pattern ที่เราเรียกว่า สาม ดี หรือว่า T-Dive นะครับ Divergence นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองมีเครื่องมือตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นตัวเอ่อผมแนะนำว่าเราลองใช้ตัว อาร์ เอส ไอ ดีกว่านะครับ ลองใช้ตัว อาร์ เอส ไอ ดูนะครับ เราอาจจะเห็นว่าตรงนี้มันอาจจะมีสัญญาณที่เป็นรูปแบบของการเกิด Divergence คู่ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเห็นไหมครับว่าเออตรงนี้ราคาเนี่ยมันมีการเกิด Divergence ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้ราคาเนี่ยมันมีการกลับตัวอย่างรุนแรง ซึ่งบริเวณการกลับตัวเนี่ยมันสามารถที่จะขึ้นไปได้ถึงระดับ หนึ่งหมื่น point ได้เลยนะครับ อันนี้คือ pattern ที่หนึ่ง ผมให้คะแนนนะครับ ผมให้คะแนนเลยนะ ก็คือ ห้า คะแนนนะ ห้า คะแนนเลย pattern นี้นะครับ ใช้แล้วปังแน่นอนนะครับ อ่ะ รูปแบบที่สองนะครับ ที่ผมเนี่ยมองว่ามันก็มีความแม่นมากๆเหมือนกัน และปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังใช้อยู่ นั่นก็คือรูปแบบ Harmonic Pattern เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะครับ โดยรูปแบบ Harmonic Pattern เนี่ย อ่ะ รูปแบบ เอ บี เท่ากับ ซี ดี เนี่ย มันจะมีหน้าตายังไง สมมติว่าถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยมีการเคลื่อนที่บนเทรนขาขึ้น Player ในฝั่งของสายกลับตัวเนี่ยเราจะโฟกัสในฝั่งของการสวนแนวโน้ม หรือว่าโฟกัสในฝั่งของขา sell นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยมีการ rebound นะครับในชุดแรกเนี่ยราคาอยู่ที่ระหว่าง หกสิบเอ็ดจุดแปด จนถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก เนี่ยโอกาสที่โอกาสที่ราคาเนี่ยตรงตรงเนี้ยมันจะสิ้นสุดได้เนี่ยมันจะมี สอง โซนนั่นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เมื่อใช้ retracement ซึ่งแบบนี้เราจะเรียก pattern เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะครับ โดยเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือตรงนี้ฮะ A B C D pattern นะครับ ก็อันนี้คือ A B C แล้วก็ D นะครับ โดยถ้าเกิด pattern แบบนี้เนี่ยเอ่อเวลาที่เราเข้า sell ในจังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย ที พี หนึ่ง เนี่ยคือจุดจุดตรงจุดตรงคลื่น B นะครับ ตรงจุด B ดิ ตรงจุด B เนาะ แล้วก็ ที พี สอง เนี่ยก็คือตรงจุด C นั่นเอง ซึ่งในฝั่งของขา sell ก็เป็นหลักการเดียวกันนะครับ ในฝั่งของขา sell ก็ใช้หลักการในการวัดรูปแบบเดียวกัน นั่นคืออ่าราคาเด้งมาปุ๊บเอ่อไม่เกิน เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ มากกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วไม่เกิน เจ็ดสิบแปดจุดหก เนาะ แล้วก็ใช้ Fibo เนี่ยในการวัดตรงนี้เนี่ยเอ่อจะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ Harmonic Pattern เนี่ยในการดูนะครับ อันนี้ก็คือ A B C แล้วก็ D นะครับ Effect ที่ Rebound ก็อาจจะมอง ที พี หนึ่ง ที่จุด B และ ที พี สอง ที่จุด C นั่นเอง แต่ต้องคำนวณ Risk Reward Ratio ด้วยนะครับ อ่ะเราลองมาดูตัวอย่างของเอ่อรูปแบบของเอ่อรูปแบบของการดูว่าอันเนี้ยมันเป็นรูปแบบของ Harmonic Pattern หรือเปล่านะครับ อ่ะเราลองมาดูชุดนี้ก่อน สมมุติเรากางชุดนี้ใช่ไหมครับ เราดูปุ๊บ เฮ้ย อันเนี้ยเข้าเงื่อนไข แล้วพอเราเห็นว่าตรงเนี้ยมันเข้าเงื่อนไขเนี่ย เราจะหาจังหวะในการ sell กลับตัวใช่ไหมครับ เราก็จะตีแบบนี้นะฮะ อ่ะแล้วไปดูนะฮะ อ่ะ มันจะมีโซนเห็นไหมฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตีแบบนี้เลยครับ A B C แล้วตรงนี้คือฝั่งของตัว D นะครับ พอตรงเนี้ยมันเป็นฝั่งของตัว D ใช่ไหม เราเข้า sell ปุ๊บ เราเข้า sell อ่ะ เราเข้า sell ตรงนี้ วาง stop loss ไว้เนี่ย อันนี้มัน long position นะ อ่ะ เราเข้า sell ตรงนี้ short ปึ้ง stop loss ของเราเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณเอ่อสามร้อยละกันนะครับ แล้วก็ ที พี หนึ่ง เนี่ยอ่ะอาจจะอยู่ที่ หกร้อย นะครับ แล้วก็มันลงไป maximum สุดเนี่ยก็คือ หนึ่งพันหกร้อย point นั่นเอง อันนี้ผมจะให้คะแนนนะครับ ก็คือ สี่ เนาะ ก็คือหมายความว่าเต็ม ห้า เนี่ย อันนี้คือให้ สี่ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือให้ ห้า โอเคไหมนะครับ แล้วก็รูปแบบที่ สาม นะครับ ที่คิดว่ามันมีความแม่นเหมือนกัน มันมีความแม่นเหมือนกัน แล้วก็รูปแบบนี้สามารถใช้งานได้ดีนะครับ รูปแบบนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเอ่อ reversal pattern ประเภท H and S นะครับ ก็คือ Head and Shoulder นะฮะ Head and Shoulder เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงเนาะเอ่อ Head and Shoulder หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ราคามีการเคลื่อนที่แบบนี้ ปุ๊บ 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 แล้วก็ลง ซึ่งเวลาที่เราเห็นเนี่ย ในฝั่งขา sell เนี่ยมันจะดูง่าย แต่ในฝั่งของขา buy เนี่ยมันจะดูไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือรูปแบบของ Head and Shoulder นะครับ โดยที่ตัว Head and Shoulder เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของสัญญาณที่มันเป็นสัญญาณของการกลับตัว ซึ่งเวลาที่เราจะเข้าเทรดเนี่ย เราจะต้องรอให้ราคาเนี่ยมีการหลุดนะครับ มีการหลุดหรือรูปแบบ Head and Shoulder เนี่ยจะต้องมีการหลุดตัวเส้นเนี่ยเส้นเส้นเขาเขาจะเรียกว่าเส้น next line เนี่ยนะครับเอ่อตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันหลุดมาได้เนี่ย เราสามารถพิจารณาในการเข้า sell หรือรอ retest เข้า sell ได้เช่นกันนะครับ ในขณะเดียวกันอ่าในฝั่ง buy นะ ในฝั่ง buy นะอ่าสมมติอันเนี้ยอ่าราคาเนี่ย break neckline ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็กด position buy ใช่ไหมเรากด position buy นะครับ แล้วก็วาง stop loss นะ อันเนี้ยก็เป็นโอกาสในการกลับตัว มันจะมีวิธีการดูนะว่าเอ่อระยะเป้าหมายที่มันควรจะไปถึงเมื่อเกิดรูปแบบนี้สำเร็จแล้วอ่ะ มันจะไปถึงตรงไหนนะ หลักการที่เขาจะวิเคราะห์นะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยจากชุดเนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของของของหัวตรงเนี้ยเท่าไหร่นะ สมมติอ่ะ สองพันเจ็ดร้อย point ใช่ไหม ถ้าหลุดตัว next line เนี่ยก็ไปอีก สองพันเจ็ดร้อย point นะครับ เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยอ่ะถ้าสมมติว่าอันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้อาจจะเอ่อ สองพันห้าร้อย อ่ะ ถ้าเกิดเอ่อ break next line ได้เนี่ยอ่ะก็อาจจะไปที่ สองพันห้าร้อย point นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูตัวทองคำกันดีกว่า ตัวทองคำ Head and Shoulder มีไหมอ่ะ เรามาดูภาพนี้นะครับ Head and Shoulder มีไหม ถ้าเราดูเนี่ยอ่ะเราอาจจะไม่เห็นใช่ไหม แต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวตลาดทองคำเนี่ย มีการแสดงนะครับ รูปแบบ Head and Shoulder นะครับ Head and Shoulder นะครับ ก็อันเนี้ยอ่าอันเนี้ยคืออ่าอันเนี้ยคือรูปแบบนะครับอ่าเห็นไหมเห็นไหมนี่อันนี้อันนี้เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีการ rebound ลงมานะครับอ่าเราลองมาดูนะครับว่ามันจะเป็นเราจะวิเคราะห์เป้าหมายของราคายังไงนะอ่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นของตัวไหล่ใช่ไหมครับ อันนี้มันลงไปทั้งหมดคือ หนึ่งพันสามร้อย ใช่ไหมจังหวะที่จังหวะที่ลงตรงเนี้ยเนี่ยจังหวะที่ลงตรงเนี้ยมันสามารถลงได้ในระดับ หนึ่งพันสามร้อย point นะครับ ซึ่งอ่ะเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าเราดูจากภาพตรงนี้นะครับ มันลงไปจริงๆเนี่ยคือมันมันลงไปแบบเยอะเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บสักพันจุดหลังจากที่ราคามันหลุดมาเนี่ย มันก็ถือว่าอยู่ใกล้ๆเป้าหมายของราคา แต่ว่าถามว่าเก็บเต็มได้ไหมก็อาจจะต้องถือนิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บ หนึ่งพันสามร้อย เต็มได้ด้วยเช่นกัน รูปแบบนี้นะครับผมจะให้ สาม คะแนนนะครับ เหตุผลที่ให้ สาม คะแนนไม่ใช่ว่าเพราะว่ามันไม่แม่น แต่เพราะว่าจากประสบการณ์การเทรดของผม ผมหาไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเจอนะครับ บ่อยๆนะ เอากลยุทธ์นี้เนี่ยไปใช้ได้เลย ไปใช้ได้เลยเนาะ แล้วก็รูปแบบถัดไปนะครับ เป็นรูปแบบที่เอ่อมันเป็นรูปแบบที่ณปัจจุบันเนี่ยหลายคนเนี่ยฮิตมากๆเนาะ รูปแบบนี้เราเรียกว่า คิว เอ็ม คิว เอ็ม ย่อมาจาก Quasimodo คิว เอ็ม ก็คือ Quasimodo Pattern นะครับ รูปแบบของ คิว เอ็ม หน้าตาเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูนะ รูปแบบของ คิว เอ็ม นะครับ ก็คือสมมุติว่ากราฟมีการเคลื่อนที่เป็นเทรนด์อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปืด อยู่ดีๆเนี่ยกราฟเนี่ยมีการสร้าง new low ตรงแบบนี้ อ่ะมันจะต่างกับ Head and Shoulder แล้วนะ พอกราฟเนี่ยมีการสร้าง new low เด้งขึ้นแบบนี้ ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า Quasimodo คิว เอ็ม ตรงนี้เราจะเรียกว่า Quasimodo อะไรนะฮะ คิว เอ็ม ซึ่งเราเนี่ยสามารถกด sell ตรงนี้ได้ และเอา stop loss ไว้เหนือ เหนือ เหนือหัวตรงนี้ และวาง ที พี ไว้ที่แนวรับนะครับ ในฝั่งของขา buy เหมือนกัน ในฝั่งของขา buy เหมือนกัน ก็จะเป็น Quasimodo อ่ะราคาเนี่ยมีการทำลายโครงสร้างทฤษฎีดาวนะครับ ราคามีการทำลายโครงสร้างทฤษฎีดาว และราคาเนี่ยก็มีการย่อลงมาแบบนี้ อันเนี้ยก็สามารถพิจารณา buy ได้ อันนี้เราจะเรียกว่า คิว เอ็ม ในฝั่ง buy นะครับ stop loss ก็คือ เอ่อ หลุด low นะครับ ที พี ก็แนวต้านนั่นเอง แต่แต่แต่เราลองมาเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับ ช่องนี้เนี่ยบอกเลยไม่หลุดทุกความรู้นะครับ เอ่อ Head and Shoulder เนี่ยมันจะมีความต่างยังไงกับ คิว เอ็ม มันจะมีความต่างเรื่องนึงครับ นั่นก็คือ Head and Shoulder เนี่ย ราคาไม่จำเป็นต้องเสียโครงสร้างก็ได้นะครับ แต่ราคามันจะเสียโครงสร้างก็ต่อ มันขึ้นไปทำไหล่ก่อนแล้วเสียโครงสร้างนะครับ แต่ คิว เอ็ม เนี่ยมันขึ้นไปทำไหล่หรือเปล่าไม่รู้ เราจะรู้ตอนไหนครับ เราจะรู้ตอนราคามันลงมาโดน ที พี เราแล้วไง ถูกปะ แต่ว่า Head and Shoulder เนี่ยมันจะต้องทำไหล่ก่อน มันจะต้องเกิดไหล่แบบนี้ก่อนนะครับ Invert Head Head and Shoulder ก็เป็นอันเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ คิว เอ็ม เนี่ยผมจะให้ความแม่นเนี่ยเอ่ออยู่ในระดับสักประมาณ สองละกัน เหตุผลก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คิว เอ็ม เนี่ยเป็น pattern หนึ่งที่ถ้าเกิดเนี่ย เอ่อเราสามารถเล่นได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ คิว เอ็ม เพียวๆอ่ะ โอกาสที่เราแพ้มันมันจะมีมากกว่า ผมก็จะใช้ตัว คิว เอ็ม เนี่ยผสมกับ Elliott Wave เพื่อการเพื่อเข้าเทรดในจังหวะที่เป็น Wave B หรือ wave สาม นั่นเองนะครับ เราสามารถ apply ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครับที่เอ่อเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ว่าอัตราความแม่นยำสำหรับผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ รูปแบบนี้เราจะเรียกว่ารูปแบบ Double Top นะครับ Double Top คือสัญญาณของการกลับตัวนะครับ ราคาจะมีการเคลื่อนที่เป็นตัว M นะฮะ Bottom ก็เหมือนกันนะครับ Bottom ราคาก็จะเคลื่อนที่เป็นเอ่อ W นะครับ ก็เอ่อ Double Top เนี่ยใช้ในฝั่งขา sell Bottom เนี่ยใช้ในฝั่งของขา buy นั่นเองนะครับ โดยตัวอย่างของ Double Top ที่ผมเห็นนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือคู่ เอ ยู นะฮะ เอ ยู ดี ทับ ยู เอส ดี นะครับ เอ่อ จะมีการเกิด Double Top เนี่ย อ่ะ อันเนี้ยตัวอย่างคือ Double Top มันคือรูปแบบเนี้ยครับ คือราคาเนี่ยมันมีการวิ่งมา แล้วราคาเนี่ยมีการ เอ่อทำเป็นรูปตัว M จังหวะที่ราคาหลุดตรงเนี้ยฮะ นะครับ แล้วเราก็วัดเป้าหมายครับ เราวัดเป้าหมายว่า เนี่ย เป้าหมายของเขาคือลงมา สองพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ reward ที่ควรจะลงมันก็จะอยู่ที่ระดับ สองพันเก้าร้อย point เห็นไหมอันนี้เป๊ะเลยไหมลงมา สามพัน เป๊ะนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ถ้าใช้ใน time frame เล็กไม่ work แต่ถ้าใช้ใน time frame ใหญ่ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์กดติดตามที่ช่อง Earth ETC นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ